สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท codemobiles นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตเนื้อหาในส่วนของการ Authent นะครับตัว Web เอ พี ไอ นะครับของหัวข้อที่เราได้อัปเดตไปก่อนหน้านี้ก็คือเป็นตัว Workshop RESTful เอ พี ไอ นะครับ รูปตรงนี้นะครับผมแคปมาจากตัวเนื้อหาหลักสูตรออนไลน์นะครับ Node.js Programming นะครับ ก็คลิปนี้นะครับตั้งใจจะทำอัปเดตเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะมีอยู่ สอง เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการทำตัว เจ ดับเบิลยู ที Token ที่ไว้สำหรับ Authentication นะครับ ตัว Web เอ พี ไอ ของเรา แล้วก็มีอีกเนื้อหาหนึ่งก็คือการออกแบบตัว Swagger Document นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเนื้อหาแรกนะครับก็จะเป็นตัว เจ ดับเบิลยู ที นะครับ ผมแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับทำการกดตัวปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มไอคอนสีแดงที่เป็นตัวดาวน์โหลดตรงนี้ผมจะอิงโค้ดนะครับจากเนื้อหาเวิร์กช็อปเก่านั่นเองนะครับ ที่เป็นตัวอัปเดตปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการโหลดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พอโหลดขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับ เรื่องแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือ เราก็ต้องทำการ เอ็น พี เอ็ม ไอ นะครับ ผมจะอิงเวิร์กช็อปเก่านะครับ ไม่เอางานของส่วนตัวมาแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ทุกอย่างจะเป็นการเอาโค้ดที่เราเคยเรียนมาก่อนหน้าเนี่ยนะครับ จะได้วัดกันไปเลยว่า เอ๊ะ หลังจากที่เราเรียนหัวข้อนั้นไปละ ตอนเนี้ยเราเจอโจทย์ว่าต้องทำเรื่อง Authent เนี่ย เราก็จะมาแก้ไขปัญหาจุดนั้นกันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับ เอ็น พี เอ็ม ไอ เรียบร้อยแล้วก็จะมีโฟลเดอร์ Node Module มานะครับ ถัดมานะครับ ผมก็จะรันด้วยคำสั่ง nodemon app dot js นะครับ ตอนนี้ เอ พี ไอ ผมก็เปิดแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เราได้มีการสร้างตัวไฟล์ เอ พี ไอ underscore test dot http อยู่นะครับ ผมก็มาดูก่อนอ่าตอนนี้เลขพอร์ตผมนะครับ เป็นพอร์ต สามพัน ผมก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น สามพัน ก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมก็กด send นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ข้อมูลนะครับ ออกมาเป็นหนึ่งรายการสินค้านะครับ ก็ไป query จาก table product นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้สอนไปแล้วนะครับ ว่าเราใช้ SQLite นะที่เป็นลักษณะแบบ โอ อาร์ เอ็ม เนี่ย เราสามารถก็ connect เอส คิว แอล Server MySQL หรือ Postgres ได้ อันนี้ไม่มีประเด็นนะครับ ก็เวิร์กช็อปนี้อิงเป็นตัว SQLite เหมือนเดิมนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรื่องถัดไปก็คือเราจะทำเรื่องของการ Authent กัน เพราะตอนนี้ปัญหาคือเรานะครับมี ยู อาร์ แอล แบบนี้นะครับ แล้วคนสามารถติดต่อมาหาได้เนี่ย แบบนี้มันไม่ปลอดภัย เราต้องทำการ Authent นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ Authent ด้วยตัว เจ ดับเบิลยู ที นะครับ หรือเราเรียกว่า JSON Web Token นะครับ ในคลิปถัดไป คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ